สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับจะมาพูดถึงปั๊มน้ำ EBARA รุ่น CDA/A 2.00M นะครับซึ่งปั๊มน้ำตัวนี้นะครับมีขนาดท่อดูดอยู่ที่ 1-1/4 นิ้วนะครับแล้วก็มีท่อส่งขนาด 1 นิ้ว ปั๊มน้ำตัวนี้นะครับเป็นลักษณะ 2 ใบพัดนะครับหรือว่าเป็นใบพัดแบบคู่ลักษณะของตัวเรือนของตัวปั๊มเนี่ยทำมาจากเหล็กหล่ออย่างดีนะครับครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคของปั๊มน้ำรุ่น CDA/A 2.00M กันก่อนเลยนะครับสำหรับปั๊มน้ำตัวนี้นะครับมีระบบไฟอยู่ที่ 220 โวลต์หรือว่า single phase มีปริมาณน้ำอยู่ที่ 20-110 ลิตรต่อนาที แล้วก็มี head ในการส่งสูงเริ่มตั้งแต่ 32.5 เมตร จนถึง 62 เมตร กำลังมอเตอร์ไฟฟ้าอยู่ที่ขนาด 2 แรง มีความเร็วรอบอยู่ที่ 2,850 รอบต่อนาที และสำหรับปั๊มน้ำตัวนี้ดูดลึกได้ไม่เกิน 9 เมตร ครับผมสำหรับปั๊มรุ่น CDA/A 2.0M นะครับเหมาะสำหรับงานประเภทที่พักที่อยู่อาศัยสำหรับประเภทงานที่ต้องการส่งของเหลวที่ไม่มีฤทธิ์ในการกัดกร่อนในโรงงานอุตสาหกรรม และเหมาะสำหรับประเภทงานที่ต้องการเพิ่มแรงดันสูงๆในระบบน้ำและเหมาะสำหรับงานประเภทสปริงเกอร์สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ต้องการปั๊มน้ำที่มีขนาด 2 ใบพัดที่มีระบบแรงดันน้ำสูงๆนะครับสามารถเลือกปั๊มน้ำ EBARA รุ่น CDA/A 2.00M ได้สำหรับ EP นี้ขอจบแต่เพียงแค่นี้ครับขอบคุณมากครับ